ครับ สวัสดีครับ ผมจินจากช่อง DHR นะครับ แล้ววันนี้จินจัดไฟ Original จะพามาดูแล้วก็ break down วิธีการ จัดไฟสำหรับไลฟ์ที่ผมไลฟ์ในเพจสีกุมารนะครับผม ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ผมจินจากช่อง DHR นะครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่รู้จักช่อง DHR ช่อง DHR เป็นช่องที่เกี่ยวข้องกับการตั้งค่าไฟจัดแสงแล้วก็การเกรดสีนะครับ โดยที่วันนี้เราจะมาพูดถึง topic นี้เป็น topic ที่คนถามเข้ามาเยอะมากเลยครับ พอดีผมเพิ่งเปลี่ยน ตัวเขาเรียกอะไร Light Setup ใหม่ ผมเพิ่งเปลี่ยน Lighting Setup ใหม่นะครับ เพื่อไว้ทำซีกุมารไลฟ์นั่นเอง แต่ทีเนี้ยมันมีคนถามเข้ามาในคอมเมนต์เยอะมากเลย แล้วก็คนถามเข้ามาใน Inbox เยอะมากเลยว่าไอ้ look ล่าสุดที่มันดู clean เนี่ย แต่ว่ามันดูเอ้ยมีนู่นมีนี่มี texture เนี่ยทำยังไงนะครับผมวันนี้ก็จะมา break down ให้ดูนะครับ อย่างที่รู้กันว่าเวลาที่เราทำไลฟ์เนี่ยครับเราไม่ได้เอาไฟล์มาเกรดสี เราไม่ได้เอาไฟล์มาตัดต่อ เราไม่มีโอกาสทำไฟล์อะไรแล้ว เพราะฉะนั้นหมายความว่าเรา setup อะไรเสร็จปุ๊บก็คือเซตไว้สำหรับไลฟ์โดยเฉพาะเลยนะครับผมเซตปุ๊บแล้วก็คือไม่มีการเปลี่ยนค่านู้นค่านี้แล้วนะครับผมก็อย่างแรกเลยนะครับ อย่างแรกสิ่งที่ต้องรู้ก่อนเลยก็คือกล้องที่ผมใช้งานครับ ปกติแล้วเวลาที่ผมไลฟ์เนี่ยผมจะใช้งานตัวนี้ครับ Ursa Mini 4K นะครับผมโมเดลปี 2013 นะครับ ซึ่งสามารถที่จะใส่ LUT ได้ด้วยครับ เอากล้องวางไว้บนขาตั้ง Manfrotto นะครับผม แล้วก็เอาตัว SDI ไปแปลง แล้วก็เอา HDMI เข้าไปที่ ATEM Mini แล้วก็ต่อ USB-C เข้า Computer เลยนะครับผม แล้วเลนส์ที่เราใช้งานก็คือ Tokina ATX Cinema 4K นะครับผม เปิดหน้าเลนส์ที่ 4 นั่นเองนะครับ ทีนี้พอผมจะไลฟ์เนี่ยผมก็เลยถ่ายคลิปมาไว้ก่อน แล้วผมก็ย้อมสีนะครับ ย้อมสีแล้วผมก็ Export LUT เข้ามาใส่ในตัว กล้องของผม ซึ่งก็คือชื่อ DHR LUT นั่นเองนะครับ แล้วก็เปิดเพื่อจะเอาไว้สำหรับตอนที่จัดไฟไปด้วยนะครับ ผมก็จะได้สีอย่างที่ทุกคนเห็นนี่นั่นเองนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่อง Light Setup กันต่อนะครับผมก็ที่จริงแล้ว look วันเนี้ยครับก็คือจะมี key light ดวงหนึ่ง top light ที่อยู่บนหัวเนี่ยดวงหนึ่งเดี๋ยวผมปิดให้ดู นี่ key นี่คือ key นะครับ ถ้าปิด นี่หายไปเลย นี่ก็คือ มีแค่ top ลงมานะครับ นี่คือ key แล้วก็มี top ตัวหนึ่งครับผม นี่ถ้าไม่มี top แล้วนอกจาก top แล้วก็มีนี่ครับข้างหลังตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเอามาใช้เป็น texture นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแต่ละตัวใช้งานยังไงนะ เปิด top light กับ key light กลับมาก่อน สำหรับ Key Light นะครับผมตัวแรกที่ผมใช้งานเลยคือ Nanlite FS 200 นั่นเองนะครับผมใส่กับนี่ Strip 140คูณ30เซนติเมตรนั่นเองนะครับผมทำไมต้องใช้ Strip Box ที่ผมใช้ Strip Box เนี่ยนะครับเพราะว่าผมต้องการให้เวลาที่ยิงไฟลงมาเนี่ยมันยิงมาเป็น หน้าโต๊ะผมเลยครับ ทั้งโต๊ะเลยเนี่ยโต๊ะตั้งแต่ตรงเนี้ยจนถึงตรงเนี้ยก็คือยิงลงมาเลยนะครับผมเพื่อจะได้มีเข้าไหลเข้านู่นเข้านี่เข้าหน้าให้ครบเรียบร้อยตัวเดียวนะครับผมแล้วทีนี้มุมองศาที่ผมวางเนี่ยถ้าดูจากอีกกล้องนึงจะเห็นว่ามุมองศาเนี่ยผมไม่ได้วางมาที่หน้าผมโดยตรงถูกไหมถ้าดูจากเส้นตรงที่มันควรจะยิงมาเนี่ยมันจะยิงมาแถวนี้ มันจะไม่ได้ยิงมาที่หน้าผมโดยตรงทำไมต้องเป็นอย่างนั้นถ้าสมมติว่าผมดึงเขาขึ้นเนี่ย ผมดึงเขาขึ้นเนี่ย ให้มันยิงมาที่หน้าผมโดยตรงเนี่ยไอ้พวกไฟเนี่ยครับมันจะ spill ไปโดนที่ background ข้างหลังด้วย ก็จะเห็นไหมว่า background มันก็จะสว่างขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมซึ่งที่จริงผมไม่ต้องการอย่างนั้นครับ เทคนิคที่ผมใช้รอบนี้ก็คือ ผมอะยิงไฟ ให้ beam หลังเขาที่เป็นเส้นตรงเนี่ยลงมาที่โต๊ะครับ แล้วสิ่งที่อยู่ข้างๆ beam คืออะไร เวลาที่มันยิงมาที่เส้นตรงใช่ไหมมันจะมียิงมาที่เส้นแฉกอย่างนี้ด้วย แล้วก็อย่างนี้ถูกไหมยิงมาเส้นตรง แล้วก็ยิงมาเป็นเส้นอย่างนี้ นี่ลงฟุบแล้วก็ฟุบฟุบอย่างนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอตัวเส้นตรงเนี่ยวิ่งมาที่ โต๊ะตรงนี้ใช่ไหมตรงที่มันเป็น fall off ของไฟเนี่ยที่อยู่ข้างๆเนี่ยที่ไม่ใช่ beam โดยตรงเนี่ยมันมาที่หน้าผมครับ ที่ปกติถ้าเรา ใช้เนี่ยมันจะ spill ไปอยู่ข้างหลังใช่ไหมมันมาที่หน้าของผมแทน ซึ่งมันก็ไม่รุนแรงเกินไปครับ แล้วมันไม่ทำให้ผมแสบตาด้วยครับ ทีนี้พอยิงมาเนี่ย เราใช้เรื่องเทคนิค fall off นิดหน่อยของไฟเนี่ยที่วิ่งเข้ามาที่หน้าเนี่ย มันเลยทำให้ได้ key light ตัวนี้นั่นเองนะครับผม ทีนี้ตัวต่อไปครับ นี่ Compact 200 ผมเอาขึ้นไปวางไว้ข้างบนเลย ถามว่าไม่มีได้ไหม ถ้าไม่มีแล้ว look จะเป็นอย่างนี้ครับ ซึ่งมันก็โอเค แต่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย ผมไม่มี kick light เลย ผมไม่มี rim light เลย ผมไม่มีอะไรที่จะแบ่งผมกับ background ข้างหลัง ผมก็เลยเปิดเขาขึ้นมาเป็น top เพื่อให้โอเคนะ เห็นเสื้อ เห็นอะไร แล้วก็ตั้งมุม top ไว้ตรงกลางหัวดีๆ ทีนี้พอมัน spread ลงมา มันก็จะได้ไม่ต้องขึ้นมาที่ background เยอะ มันก็ลงมาที่หัวผมลงมาที่ข้างๆแทนนะครับผม นั่นคือวิธีที่เราใช้กันนั่นเองกับตัว top light นะครับ ซึ่งไฟที่เป็น panel เนี่ยจะแตกต่างกับตัวที่เป็นสปอตไลท์อย่างหนึ่งตรงที่ว่าสปอตไลท์เนี่ยมันก็มี beam อยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ แล้วก็เราก็ใส่ parabolic dome เราอาจจะใส่ strip box ตัวใหญ่ก็ได้ แล้วมันจะมี fall off ของไฟ ก็คือมีไฟดวงที่แรงเนี่ยอยู่ตรงกลาง แล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาก็จะเบาลงมาหน่อย รอบๆวงตรงกลางก็จะเบา fade ออกมาเรื่อยๆนะครับ แต่อย่างของ panel เนี่ยก็คือเขาก็จะสว่างทั้งหมดทั้งแผ่นเลยนะครับผม ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเองเนี่ยครับก็เป็นคนชอบไฟแบบ panel มากกว่าสปอตไลท์นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวอนาคตได้ข่าวเหมือนกันว่า Nanlite ก็น่าจะมีตัวที่เป็นแบบพวก panel เนี่ยออกมาเยอะขึ้นนะครับผมก็รอติดตามได้นะครับ แล้วก็ตัวที่3ครับก็คือตัวที่ เป็น texture light นี่เอง ซึ่งก็คือ Forza 60B นะครับ ใช้ร่วมกับ Spotlight นะครับผม 19 องศาเมาส์นะครับ เดี๋ยวผมหยิบมาให้ดูแป๊บหนึ่ง ตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็ Nanlite 19 องศานี่ครับ ซึ่ง พอเราเอาตัว Forza เนี่ย มาใช้งานร่วมกับไอตัวเนี้ย ปกติแล้วเวลาเราใช้งานเนี่ย เราก็จะใส่กับไอตัวคุกกี้ใช่ไหมใส่กับไอตัวที่เสียบเข้าไปแล้วก็มีเป็นมูลี่มีเป็นนู่นมีเป็นนี่มีเป็นนั่นใช่ไหมครับ แต่วิธีที่ผมจะเอามาใช้เนี่ย ผมเห็นฝรั่งเขาใช้เยอะเขาคือเขาทำเส้นตรงที่ข้างหลังเป็น texture ข้างหลังเรียบๆพอช่วงหลังที่ผม light เนี่ยผมไม่อยากได้มูลี่เยอะ ผมก็จะเอามันออกแล้วก็ใช้ตัวนี้ sunshade นี่ ตัวนี้ นี่มันสามารถดึงออกดึงเข้าได้ในการควบคุมนะครับ คอยพยายามปรับ angle ให้กลายเป็นเส้นนะครับผม ให้กลายเป็นเส้นแล้วก็วางเขาไว้มุมเฉียงครับ เพื่อให้ได้เป็นเส้นผ่าข้างหลังนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมเอากลับไปไว้ที่เดิมแป๊บนึงนะ ซึ่งเอาจริงๆมันก็สามารถปรับใช้ได้หลายแบบมากเลยนะครับ ก็อยากให้ลองใช้ Sunshade ตัวเนี้ยสำหรับคนที่ซื้อมาแล้วใช้คุกกี้ อยากให้ลองใช้ตัว Sunshade ตัวนี้ด้วยบางทีอาจจะใช้ร่วมกับคุกกี้หรือไม่ต้องใช้ร่วมกับคุกกี้ก็ได้ ก็สามารถควบคุม ก็จะสามารถควบคุม shape ของตัวไฟได้นั่นเองนะครับผม ซึ่งนั่นแหละครับก็คือ look ง่ายๆที่เราเอามา adapt ใช้งานกับงานนี้นั่นเองนะครับผมก็อย่างที่เห็นว่ามันเป็น look ที่ เอาอุปกรณ์ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเอามาใช้งานสร้าง look ให้มันแตกต่างมากขึ้นนั่นเองนะครับผม ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปหรือไปถามผมที่เพจ JinnDHR ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝาก playlist จินจัดไฟทั้งแบบ original และแบบตามบ้านไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ในเทปนี้ด้วยนะครับ ก็คือ Nanlite Thailand by COB Media นั่นเองนะครับผม สุดท้ายแล้วก็ถ้าใครอยากให้ผม breakdown look อะไรอีกเนี่ยก็สามารถบอกได้เลยนะครับเดี๋ยวเราเจอกัน EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ